นี่คือรถ Scooter ในช่วงพิกัดไม่เกิน สามร้อย ซีซี ที่ขี่ดีที่สุดครับ ในงาน Bike of the Year สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ นั่นก็คือ Aprilia SR GT 200 กับลายตัว Replica ที่ถอดแบบออกมาจากทีมแข่ง Aprilia Racing ใน MotoGP จะเห็นได้ว่ารูปลักษณ์ของเขาครับ ถูกดึงมาจากตัว Standard นะครับ SRGT ตัว Standard ที่จะใช้ล้ออลลอยสีดำ โดยคันนี้เนี่ยพื้นของเขาจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็จะมีการทำลายตามที่บอกไปนะครับ ลายทีมแข่งของ MotoGP ซึ่งดูแล้วต้องบอกว่ามันลงตัวสวยงามดีมากๆเลย มันมี สอง จุดที่แตกต่างจากตัว SRGT สองร้อย นะครับ ในล็อตแรกนั่นก็คือ หนึ่ง เรื่องของซีรีส์ยางที่ให้มา จะเห็นได้ว่าเขาให้มาเป็นยางแบบ on road ยางสายสปอร์ตนะครับ จากเดิมเนี่ยมันจะเป็นยางมิชลินอนาคีที่ออกไปในทางของยางสไตล์แบบว่า dual purpose มากกว่า และจุดที่ สอง ที่มีการเปลี่ยนแตกต่างก็คือสปริงครับ ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยสปริงถี่เนี่ยจะอยู่ทางด้านบนแล้วนะครับ เขาจะกลับในส่วนของสปริงอ่ะขึ้นมาอยู่ทางด้านบน ไม่ใช่แค่นั้นทาง Aprilia บอกว่าเขามีการปรับค่า K ในส่วนของตัวสปริงใหม่ เนื่องจากว่าตัว SRGT สองร้อย ตัวปกติเนี่ยครับ หลายคนบ่นว่าโช้คหลังอ่ะมันย้วยมันนิ่มเกินไปนะครับ ซ้อนสองเนี่ยอาจจะกระแทกยันได้ ตัวนี้ปรับค่า K ให้แข็งขึ้น และเรื่องของภาพรวมการขี่พลิกรถเข้าโค้งการ control balance ต่างๆครับ SRGT ถือว่าเป็นรถที่ดีเยี่ยมมาก ๆ เลยนะ กับการขี่ใน track เช่นนี้จะเห็น feeling ได้เลยครับว่ามันแตกต่างจากรถ Scooter รถ AT คันอื่น ๆ ใน segment เดียวกัน